สวัสดีค่ะ เภสัชกรหญิงดรพรวณิชนะคะ หรือว่าดรกิ่งค่ะ กิ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและเครื่องสำอางของบริษัท Zen Innovation Group ค่ะ FIR ย่อมาจาก Far Infrared ค่ะ Far Infrared นั้นนะคะ จริงๆแล้วก็คือคลื่นพลังงานหรือว่าคลื่นของรังสี แต่ฟังให้ดีก่อนนะคะว่าคำว่าคลื่นของรังสีหลายๆคนอาจจะรู้สึกกลัวเอ้ยว่าเป็นรังสีแล้วจะอันตราย แต่จริงๆแล้วคลื่นนี้เป็นคลื่นที่มีอยู่แล้วในตามธรรมชาติค่ะ นั่นก็คือเป็นคลื่นชนิดหนึ่งนะคะที่เราพบได้จากดวงอาทิตย์ค่ะ ในแสงของดวงอาทิตย์ที่ส่องมายังที่โลกของเรานะคะ ก็จะมีตัวของคลื่นพลังงาน FIR นี้อยู่ค่ะ โดยนะคะคลื่นพลังงาน FIR เนี่ยค่ะเป็นช่วงคลื่นพลังงานที่นักวิทยาศาสตร์และก็นักวิจัยนะคะ พบว่าเป็นคลื่นพลังงานที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพและก็ร่างกายของมนุษย์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่ช่วยให้ความอบอุ่นกับร่างกาย ช่วยในเรื่องของเพิ่มการไหลเวียนของเลือด กระตุ้นการทำงานของเซลล์ต่างๆให้ดีขึ้นค่ะ สำหรับประโยชน์นะคะของ FIR กับสุขภาพนะคะ งานวิจัยนะคะค้นพบว่าคลื่นของพลังงาน FIR ในช่วงแคบๆประมาณช่วง แปดถึงสิบสี่ ไมครอนนะคะ จะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพของมนุษย์ในหลายๆด้านเลยค่ะข้อหนึ่งนะคะ มีงานวิจัยพบว่า FIR นะคะ สามารถช่วยในเรื่องของการบำบัดปรับสมดุลของร่างกายนะคะ ได้ดีนะคะ เทียบเคียงกับการรักษาโดยวิธีการฝังเข็มแบบของแพทย์แผนจีนค่ะ ข้อที่สองนะคะ ยังพบว่าคลื่นพลังงาน FIR ค่ะ ช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลนะคะ ลดอาการบรรเทาปวดอักเสบต่างๆของร่างกายค่ะ ข้อที่สามนะคะ ยังมีการพบว่าคลื่นพลังงานนี้นะคะ ช่วยในเรื่องของการบรรเทาหรือว่าลดอาการนอนกรนในยามค่ำคืนได้อีกด้วยค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ยังมีงานวิจัยนะคะ พบว่าช่วยในเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะคะ บรรเทาอาการต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของระบบภูมิแพ้นะคะ การหายใจที่ขัดข้องนะคะ ได้อย่างดีอีกด้วยค่ะ สำหรับนวัตกรรมในด้านของเครื่องสำอางและเวชสำอางนะคะ ทางโรงงานนะคะและบริษัทในเครือของเซนกรุ๊ปนะคะ มีการนำนวัตกรรมตัวของ FIR หรือว่า Far Infrared มาใช้ในสูตรตำรับค่ะ โดย FIR นี้นะคะที่เรานะคะเป็นเพียงเจ้าเดียวในประเทศไทยนะคะที่มีสิทธิบัตรนี้เป็นการวิจัยและพัฒนานะคะร่วมมือกับประเทศเกาหลีนะคะ ซึ่งประโยชน์นะคะของการนำคลื่นพลังงาน FIR มาใช้ในเครื่องสำอางนะคะทำให้เกิดประโยชน์หลากหลายอย่างมากเลยค่ะ หนึ่งค่ะ ด้วยตัวของโมเลกุลของน้ำนะคะที่มีคลื่นพลังงาน FIR นะคะจะทำให้สูตรตำรับครีมนะคะมีขนาดที่เล็กลงนะคะประมาณสองเท่าเมื่อเปรียบเทียบกับครีมทั่วไปค่ะ สองนะคะ เนื่องจากโมเลกุลขนาดที่เล็กนะคะ และประสิทธิภาพคลื่นพลังงานของตัว FIR นะคะ สามารถทำให้การส่งผ่านของสารสำคัญต่างๆ เข้าสู่ผิวหนังนะคะ ได้ดีกว่าครีมทั่วๆไปถึง ห้า เท่าค่ะประเด็นที่สามนะคะก็คือผลลัพธ์หลังจากการใช้นะคะ เราเก็บผลการทดลองแล้วพบว่าครีมที่มีนวัตกรรมของ FIR ค่ะ สามารถเพิ่มผลลัพธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความชุ่มชื้น ความยืดหยุ่นนะคะ ความกระจ่างใสนะคะ และเรื่องของริ้วรอยนะคะ ได้ดีกว่าครีมทั่วๆไปมากกว่าถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่าเลยค่ะ